ครับก็มาถึงช่วงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ช่วงที่หลายคนรอคอยหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> ครับผม
พบกันเป็นประจำนะฮะ
พบกันเป็นประจำครับในช่วงนี้นะฮะอยู่กับเราสองคนผมเอเลี่ยนครับ
ครับผม เดอะหงัดครับ
ครับแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของการพูดคุยกันกับศิลปินนะครับเป็นเรื่องราวของความบันเทิงนั่นแหละนะฮะ
ทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่า
ครับผม
นะบางทีมีหน้าใหม่ก็คือศิลปินใหม่
หน้าใหม่คือ อ๋อครับ
จะมาแนะนำตัวแนะนำอัลบั้ม
ครับ
แนะนำเพลงใหม่นี่
อ๋อนะฮะ
หน้าเก่าก็มาแนะนำเพลงใหม่ <laughs> ก็มาแนะนำเพลงใหม่ไงมีเพลงใหม่อะไรยังไงก็นั่นแหละมาให้เรารู้จักมากขึ้นนะฮะ
ไม่ <laughs> ได้ถามครับยังไม่ได้ถามเลยครับ อืม อืม นะครับก็เช่นเคยครับวันนี้เราก็จะได้เจอกันกับศิลปินที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับได้ยินได้ฟังชื่อของเธอเนี่ยเป็นอย่างดี
ครับ นี่เพลงเขาไง
พอพูดคำว่าเธอนี่ต้องรู้ได้เลยครับว่าเป็นผู้ชายแน่ๆเลยนะฮะ
ผู้หญิงครับ
อ๋อเหรอ
โอ้
ครับผม
แต่ถ้าเธอนะน่าจะเป็นพี่โจโจ้แล้วครับ
เอาละครับ วันนี้เป็นใครครับคุณหงัดฮะ
ฮะ ก็เพลงเขาก็จำได้ดีนะฮะกองไว้ตรงนั้น
ไหนอะนะ
ไว้ตรงนั้นแหละ ไว้ตรงนี้
ตรงนี้ <laughs> เห็นอยู่แล้วนะ
อมพระอมชี อมฤาษีมาพูดมาพ้น
อย่าครับ
ไม่ใช่เหรอ
อย่าร้องดีกว่าครับ
อย่าลองดีกว่า
คุณอย่าร้องดีกว่าครับผมว่าไปเจอเขาเลยดีกว่านะครับ
ครับผมน้องผึ้งบึงสามพันครับ
มานะเย้สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ สวัสดีครั บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่กางปีกมาด้วยเห็นไหมฮะ
แม่
เป็นผึ้งเนี่ย
เออนะ
นี่นะครับน้องผึ้งบึงสามพันนะฮ
ค่ะ
ครับ
ะ สวัสดีพี่น้องที่ดูหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ น้องผึ้งบึงสามพันนะคะ เจ้าของเพลงกองไว้ตรงนั้นนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีอัลบั้มชุดใหม่มาฝากกันด้วยนะคะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ
ลารายการเลยละกันครับ
ครับผมยังเพิ่งจะคุยกันพูดถึงน้องผึ้งบึงสามพันเนี่ยนะครับน้องผึ้งนี่คือเป็นชื่อเล่นของเราอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่จริงๆจริงๆชื่อเล่นชื่ออะไร
อ้าว แล้วไปเอาชื่อใครมาครับ
ไม่จริงๆแล้วผึ้งเสียงหวานไง
อ๋อ
อาจารย์ดอยก็เลยตั้งให้น้องผึ้งค่ะ
มีหน้าละตอนนอนมดขึ้นเต็มเลย
ใช่ไหม นั่นน้ำตาลหกแล้วพี่
ครับ
อ๋อเหรอแล้วบึงสามพันนี่คือที่ไหนครับมาจาก
เพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นชื่อของอะไรอ่ะ
เพชรบูรณ์หรือสุพรรณเพชรบูรณ์ฮะ
เพชรบูรณ์ค่ะพี่อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋ออำเภอก็
ใช่
อ๋อ
คือเป็นคนที่เพชรบูรณ์บึงสามพันนั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
มีจระเข้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวนั่นมันพิจิตรไอ้บ้า
พี่
จระเข้
<laughs> นี่แกหลงจังหวัดหรือเปล่าเนี่ย
นั่นมันคนละที่
ผมเคยฟังเพลงคุณสังทองไง
ว่าไงว่าไง
ใช่ไหมคะ
เพลงคิดถึงบ้านเกิดไง
อ๋อ
อืม
ดินถิ่นนั้นถิ่นนั้น
โอ้คุณไล่ ไม่ใช่แล้วล่ะนะครับ
เอาบึงสามพันเป็นจระเข้นะ
หรอ
ใช่ใช่
น่ะ
บึงสามพัน
ผมก็ว่ามีทุกที่แหละครับที่ไหนที่มีน้ำ
มีจระเข
ไม่
้
แหละ
ตรงไหนที่มีน้ำอ่ะพี่มีจระเข้ทุกที่เนาะ
จริง
ใช่นะครับคุณดูผิดหรือเปล่าบางทีอาจจะไม่
จริงๆแล้ว
ไม่ผิดไม่ผิด
จระเข้ อาจจะเป็นจระเข้น้อยหรือเปล่า
จระเข้ 3,000ผมจำได้อยู่นะครับหลังจากที่มีอัลบั้มผ่านมาหลายเพลงหลายเพลงแล้วหลายอัลบั้มแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็หมดสัญญา
หมด
หรือว่าคืนสัญญา
อืม
เรียบร้อยหมดเรียบร้อยค่ะ
อ๋อกับบ้านเก่าเรียบร้อยนะฮะ
อ๋อ
หมดเรียบร้อย
ครับ
ตอน
ตอนนี้ก็มาอยู่ค่ายใหม่ Air Audio ค่ะ
อ๋อเป็นค่ายใหม่แล้วครับนึกว่าทำเอง
ใช่ค่ายใหม่ค่ายใหม่ค่ะ
อ๋อค่ายใหม่
นะครับพูดถึงเราเคยพูดคุยกับเธอมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครั้ง
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือหมดสัญญา
ใช่ค่ะ
กับค่ายเก่าเรียบร้อย
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ เซ็นใหม่ตอนไหนครับเนี่ย
ก็
เดือนที่แล้วหรือเดือนนี้
เดือนที่แล้วหรือเดือนนี้เดือนนี้
เดือนนี้อ๋อเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ ครับหมาดๆเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> ครับ
<laughs> เดือนนี้
แล้วการทำงานนะครับกับค่ายเก่ากับค่ายใหม่เนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างอะ
ความแตกต่างก็ไม่มากค่ะพี่เพราะว่า
อืมอืม
เพิ่งสามารถเลือกเพลงเองได้อย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่งก็จะบอกในห้างว่าเพิ่งอยากร้องแบบนี้อะไรเงี้ยก็ลองเปลี่ยนดูบ้างเพราะว่าอันนี้มันเป็นลูกทุ่งอีสานกับผลงาน
อืม ครับ
อืม
เพลงอัลบั้มชุดใหม่เพราะว่าจากที่ผ่านๆมาเพิ่งจะร้องแต่ลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า
อืม
ก็เลยลองเปลี่ยนแนวดูอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือจะมีภาษาอีสานอยู่ในเพลงด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อัลบั้มเก่าเราไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีเยอะเท่าเพลงนี้ค่ะพี่มีก็พอปนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อ
เออแล้วไม่ใช่คนอีสานเนี่ยเนาะ
ืม
ใช่ใช่เพิ่งอยู่เพชรบูรณ์ไงจริงๆพูดอีสานไม่ได้
มันกึ่งกึ่งปะ
ไม่กึ่งไม่กึ่ง
เอาเหรอเอาเพชรบูรณ์ไม่พูดอีสานกัน
แต่ถ้าพวกปลาจีนเนี่ยพูด
พูดก็คืออยู่ลมสักค่ะถ้าลมสัก
อ๋อเหรอ อ๋อ
อืม
ไปพูดแต่ถ้าของพึ่งอยู่บึงสามพันก็คือภาษากลางปกติอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วมีปัญหากับภาษาไหมครับเวลาร้อง
ครับ
มีมากๆค่ะพี่เพราะว่าพึ่ง
มีมาก
โอ้
<laughs> จริงๆแล้วอาจารย์แต่งเขาเป็นคนอีสาน
ๆ
ครับ
ก็คือตอนใส่เสียงอาจารย์ก็จะมาบอกว่าคำนี้ต้องร้องแบบนี้
เออ
อื
ต้องร้องให้เหมือนอะไรเงี้ยค่ะ
ม
คนทำดนตรีก็อีสานด้วยเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เออแล้วทำไมแล้วมันไม่เป็นอุปสรรคในการร้องเพลงของเราเลยฮะ
อีสาน ไม่ค่ะพี่
เหรอ
ก็เหมือนคน
เออ
ภาคกลางไปร้องเพลงใต้ก็ไม่มีเท่าไหร่นะ
อ๋
ใช่
เออคุณเอกชัยก็ยังร้องเพลงอีสานได้เลย
อครับ เออก็จริงเหมือนกันเนาะสำเนียงก็ได้เหมือนกัน
เออคนใต้ นะ
ใช่
เนาะ
ไม่น่ามีอุปสรรคนะถ้า
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นนักร้องมืออาชีพขนาดนี้นะฮะ
ใช่นะครับไม่ใช่มืออาชีพธรรมดาเขามีรางวัลการันตีนะ
ครับ อืมกับเพลงอะไรนะกองไว้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ กองไว้ตรงนั้นค่ะ
เออเป็นสาขาอะไรฮะ
อืมมัน ฮะ
ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมประจำปี48
อ๋อ
โอ้ 2548
ค่ะรางวัลมาลัยทอง
รวมมานับถึงปีนี้เกือบ10
10 ละ
ปีแล้วนะ
10 ปีแล้ว
ก็ไม่ต้องถามว่าเข้าวงการมานานเท่าไหร่แล้ว
10 ปี <laughs> ไม่จริงๆเราไม่ต้องถามอายุนะ
<laughs> เออ
เออนี่ไงนี่ไง
เออ พอสมควรนะ
ครับ
ฮะแล้วก็นับมาจากชุดแรกนี่ออกมากี่ชุดแล้วครับจำได้ไหม
อืมห้าค่ะ
ห้าเนาะ
อืมมีชุดอะไรบ้างอ่ะตั้งแต่ชุดแรกเลย
ห้า ก็มีกองไว้ตรงนั้น
อืม
อัลบั้มขาดป้าจริงหรือเปล่าชุดที่
ครับ
อืมเอาลองแก้กับคุณสิทธิพร
สอง แล้วก็ชุดที่สามเพลงเด็ดเพชรน้ำผึ้ง
อืม
อืม
ชุดที่สี่ก็เขารู้หรือเปล่าว่าเราคบกัน
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็เป็นซิงเกิล หนึ่งความคิดถึงไม่ซึ้งเท่าความห่วงใยแล้วก็
อ๋อนี่ล่าสุด
อืม
อันนี้
อันนี้
คุ้นๆอยู่
ซิงเกิลล่าสุด
ครับ
ครับผม
อืมนะฮะก็เป็น
อืม
ทนอยู่เพราะฮัก
หนึ่ง อ่ะเป็นนี่เป็นอัลบั้มเต็มยังหรือเป็นซิงเกิลเฉยๆซิงเกิลใช่ไหม
อัน ซิงเกิลที่หก อันนี้เป็นซิงเกิลค่ะซิงเกิลสองเพลงแต่ว่าก็ตอน
อืม
อืม
นี้ก็กำลัง เข้าห้องอัดแต่จริงๆเราตั้งใจจะทำ10เพลง
ครับ อืม
เต็มอัลบั้มเลยค่ะ
อืมนะฮะ
แล้วส่วนตัวเรา ร้องเพลงลูกทุ่งแบบ ลูกทุ่งแท้ๆมาแล้วอยากคิดอยากจะเปลี่ยนแนวไหมว่าเฮ้ยตามกระแสว่าเฮ้ยเขาต้องการแบบมีอะไรลูกทุ่งอะไรนะลูกทุ่งสมัยใหม่ฮิปฮอปอะไรอย่างนี้
อืม เออ เออเป็นลูกทุ่งผสมผสานลูกทุ่งตามสมัยอะไรเงี้ย
ไม่จริง
อืม
จริงๆแล้วอยากเปลี่ยนนะคะเพราะว่าร้องเดิมๆก็คือ
อ๋อ อืม
มันร้องมาหลายอัลบั้มแล้วเนาะพี่ก็เลยอยากเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออยากจะลองเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างใช่ไหมแล้วในใจอยากจะเปลี่ยนเป็นประมาณไหนครับ
ใช่ใช่
อืม
ได้คิดมาไหม
ก็อยากเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งอีสานนี่แหละค่ะพี่ใช่ใช่เพราะว่าลูกทุ่งอีสานตอนนี้ติดตลาดมากๆไปว่า
ลูกทุ่งอีสานนี่แหละใช่ไหม อืม
ไปที่ไหนนะพี่มีแต่คนขอเพลงอีสานอะ
อ๋อ
รักสลายดอกไฟบาน
เออ
อ๋
อย่างเงี้ยโบรักสี
อ๋อ
อ
ดำอย่างเงี้ย
เออถือว่าเป็นเพลงชาติงานแต่งเลยนะฮะ
อืม
ใช่ใช่
เพลงพวกเนี้ย
ใช่ไหม
งานแต่งงานบวชนี่ต้อง
<laughs> พี่ร้องได้ปะ
ใช่
มี
โบรักสีดำร้องได้ไหมคะใช่ไหม
ใช่ใช่ ได้ได้
เออ
ติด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 
แหมเห็นไหม
ติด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 
ค่อยร้องไม่ได้ทำทำนองไอ้บ้า
ก็ต้อง intro กันก่อนไงเออ
โอ้โหแค่ intro ก็มันแล้วนะพูดถึง
กับ
ใช่ไหม
เออแปลว่าในอัลบั้มที่เรากำลังจะทำใหม่เนี่ยนะครับที่บอกว่าจะทำ10เพลงเนี่ยส่วน
อืม
ค่ะ
ใหญ่ก็น่าจะเป็นเพลงสนุกสนานทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ก็มีเพลงเดียวอีกเพลงนึงก็เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องไปเลยค่ะ
อืม
แต่ก่อนคุณ
พี่
อืม
ร้องเพลงมีแต่เพลงช้าๆนะ
เออนั่นแหละ
ใช่ใช่
แต่ช่วงนี้
ดิผมก็ว่าอยู่
เออ
ช่วงนี้มาเปลี่ยนแนวร้องเพลง
โอ้เปลี่ยน
อืม
ลูกทุ่งอีสานด้วยเพลงเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนวเลย
เพลงช้าที่เราเคยร้องมากับเพลงแบบลูกทุ่งอีสานแบบเร็วๆมันๆแบบเนี้ย
เออ
มันยากต่างกันไหม
ยากต่างไหมเหรอคะพี่
อืมหรือว่ามัน
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
หรอ
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่เราชอบเพลงแนวสนุกสนานหรือว่าเราชอบเพลงแนวช้าๆมากกว่ากัน
สนุกค่ะชอบสนุก
ชอบสนุกมากกว่าตอนนี้ก็คือ
ใช่
เออ
ว่าอัลบั้มนี้ก็คือเป็นตัวตนของเราแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ออกมา
ตอนที่ออกมาห้าชุดนี้ไม่ใช่ตัวตนเลยเหรอ
มันก็ใช่แต่ว่ายังไม่ทั้งหมดมั้งเออ
ยังใช่ไหม ยังยังยังไม่ทั้งหมดค่ะยังไม่ทั้งหมด
เออ
ครับ
เออเออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มนะครับที่
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะตั้งใจทำ
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ออกมากี่
ก็คือมิวสิกวิดีโอนะพี่ถ้าเกิดอยากติดตามก็เข้าไปที่
อืม
YouTube
อืม
ครับ
พิมพ์ชื่อเพลงว่าทนอยู่เพราะฮักนะคะ
อืม
MV นี่หื
อืม เป็นไงบ้างฮะ
มชวนให้ทุกคนน้ำตาไหลมากๆถ้าพี่ดูนี่น้ำตาไหลพรากเลยแหละ
น้ำตาหรือน้ำลาย
น้ำตา
<laughs> เออ
<laughs> ดู ตอนตีสองไงง่วงอยู่อะไรเงี้ยอ๋อ
ครับ
น้ำลายไหลแล้วหรือไม่ใช่แล้วค่ะ
เออ
ในฐานะที่อยู่ในวงการลูกทุ่งค่อนข้างที่จะนานนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะเดี๋ยว ได้อะไรจากวงการลูกทุ่งบ้างครับช่วย
อืมอืม
อือหือ
บอกสมมติว่าน้องๆกำลังดูอยู่ว่าอยากเดินตามพี่พึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วได้ประสบการณ์หลายๆอย่าง
เออเออ
ฮะ
มากๆที่เข้ามาอยู่วงการเนี้ยทำให้เรารู้
อืมอืม
สิ่งที่เราไม่เคยเจอเราก็ได้เจอทุกๆอย่างเลยนะคะ
ครับ อืม
คนที่เราไม่เคยเจอแล้วก็เคยได้เจอ
เป็นสอน
อืม
สอนอะไรเราหลายๆอย่าง
อะไรอย่างงี้ อืมอืม
แล้วเราก็ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
อืม
ครับ
อืม
ที่เราอยู่ในวงการเนี้ยมาประมาณ10 ปีอะค่ะ
ครับ
อืมทำให้เราเขาเรียกว่ามีภูมิต้านทานนะ
ใช่
อืม
ในชีวิตมากขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่
แล้วการวางตัวอะไรยังไงมัน
อื
คือต้องวางตัวยังไง
เออ
ม
ฮะ
การวางตัวเหรอคะเพิ่งว่าอยู่วงการเนี้ยไม่ยากนะคะก็คือเราเจอผู้ใหญ่ทุกที่
อืม อืม อืม
อืม
ก็คือเราก็ให้การเคารพ
คือบางคนยากนะ
อ่า ฮะ
มือหนักไง
ใช่ไหมคะพี่
ทำไมนะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
อะไรของคุณ
ผมพูดถึงบางคนมือหนัก
พี่เขา
อ๋อมือหนักมือ
ไงเออ
ถือของอยู่เขาถือของ
หนัก
อ๋อเหรอเหรอ
อยู่เออ
อ๋อวางก่อนก็ได้มั้งบางทีอ่ะ
มีนะมีนะเออ
ก็คืออย่างที่บอกแหละคือสังคมไทยวัฒนธรรมไทยมันก็
ค่ะค่ะ
อืม
ต้องมีสัมมาคารวะ
ใช่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะในสังคมลูกทุ่งเนี่ยนะครับถือว่าอาวุโสเนี่ยเป็นเรื่อง
อ่า
ใช่
ใช่
สำคัญใช่ไหม
ที่ลืมไม่ได้เลยก็คืออาจารย์แต่งเพลงนะคะพี่อันเนี้ย
ส่วนใหญ่จะมี อืม
อืมอืม
อันนี้ก็คือเป็นผู้มีพระคุณกับเรามากๆ
แล้วมี แฟน
อืม
ใช่ใช่
คลับเวลาขอถ่ายรูปสมมุติว่าเราจะปฏิเสธเออทำเราทำไงฮะ
ใช่
เออเออเออสมมติเรายังไม่พร้อมเรา
ส่วนมากพี่ส่วนมากนะคนมาขอถ่ายรูปเพิ่งชอบนะเพิ่งไม่เคยปฏิเสธ
เออ อ่า
เอาเหรอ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 มันมีจังหวะที่เรา
เออ
ใช่ใช่
ไม่พร้อมไหมแบบกำลังกิน
เออ
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
ข้าวอยู่พริกติดฟันอยู่เงี้ย
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ
อ้าวถ้าพริกติดฟันเราไม่ยิ้มไงพี่
ไม่ <laughs> เออก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
ใช่ไหม
เฮ้ยบางทีผมเจอนะ
เออ
อืม
คือแบบประมาณว่าดาราที่จะขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ไม่พร้อมไง
อืม
ค่ะ
หน้าไม่ได้แต่งหน้าสดมาอะไรเงี้ยไม่ยอมให้ถ่ายนะครับ
ใช่ใช่ หน้าสดไม่ยอมไม่ถ่ายไงเออต้อง
อืมอืม
กล้าไหม
ใช่ไหม
ก กล้าไหม
กล้าค่ะพี่
ทีม
เออ
แต่ถ้า
งานครับเอาไปล้างเครื่องสำอางเอาเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่ถ้าล้างออกอย่าเดินตามอย่าเดินตามพึ่งกลับบ้านนะบอกให้
เออ
ทำไมอ่ะ
เอาสวยไง
โอ้ตายแล้ว
อ่ะนะฮะเดี๋ยว
ทีมงานมีกระโถนไหมฮะ จะบ้วนน้ำหมากไปหน่อย
ครับ ในครั้งนี้เราทวนอัลบั้มชุดก่อนๆก่อนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพูดถึงเจาะลึกนะครับในซิงเกิลใหม่
ใช่
ค่ะ
เต็มกัน
ที่น้องผึ้งมีมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
เราจะมาดูมาฟังครับว่า
ครับ
MV ที่บอกว่าฟังดูแล้วน้ำตาไหลพรากนี่เป็นยังไง
อืม เออ ใครเป็นคนแต่งให้
ค่ะ
MV เป็นยังไงนะฮะเจาะลึกเลยนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับการทำงานเป็น
ค่ะ
ครั้งหน้านะฮะ
อย่างไรครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาชมช่วงต่อไปของรายการนะครับ
ครับผม ครับ